<laughs> หนูวีมานั่งข้างป้านี่มา เอาชิมองุ่นนี่
วีนั่งลงใกล้ๆคุณป้าด้วยท่าทางเกรงใจ แต่มือก็รับองุ่นพวงเล็กๆมาถือไว้ ในใจก็คิดหาทางที่จะขอตัวแบบไม่น่าเกลียด ส่วนเขายืนมือล้วงกระเป๋ากางเกงค้ำหัวเธออยู่ เหมือนจะคอยกันไว้ไม่ให้วีลุกขึ้นหนี ตาก็หรี่จ้องมาที่เธอ
เมื่อกี้หนูวิเขาบอกว่าวันนี้จะกินข้าวกับเราด้วยนะครับแม่
เขาพูดออกมาหน้าตาเฉย ทั้งที่วียังไม่ได้อะไรกับเขาสักคำ ไปกันใหญ่แล้วไอ้ก้อง เราเป็นโจทย์นายนะ วีคิดในใจ อารมณ์ขุ่นเคืองค่อยๆก่อตัวขึ้น
เอาก็ดีนะสิ งั้นก้องเก็บของเร็ว จะได้กลับไปทำกับข้าวกัน เดี๋ยววันนี้ป้าทำแกงหน่อไม้แบบมอญให้กินนะหนูวี รับรองอร่อย
คุณป้ากวีกวาดเก็บข้าวของอย่างกระตือรือร้น แต่วีกลับรู้สึกยิ่งกระอักกระอ่วนไปใหญ่ ป้าคะ คือ หนู ต้องรีบกลับไปเคลียร์งานค่ะ เอาไว้
อ้าว ก็เมื่อกี้นี้ยังพูดอยู่เลยนี่ว่าหิวข้าว แล้วจะมารีบกลับอะไรกันล่ะ ไม่ได้นะ ยังกลับไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเข้ามาถึงพื้นที่บ้านหลังนี้แล้วดูแลไม่ดี
ไปไปหนูวีไปนั่งเล่นบ้านป้า เดี๋ยวพอกับข้าวเสร็จเราก็กินกันเลย
เมื่อคุณป้าเร่งเร้า ก็ยิ่งทำให้วีอึดอัด ไม่สะดวกใจเอาเสียเลย แต่ก็เกรงใจคุณป้ายิ่งนัก เขาช่วยคุณแม่หยิบโน่นจับนี่เสร็จแล้ว คุณแม่เขาก็เดินนำไปก่อน วีจึงรีบเดินตามไป เพื่อจะได้ไม่ต้องเดินกับเขา และต้องทำตัวไหลตามน้ำไปก่อน เพราะยังหาทางปลีกตัวไปไม่ได้ ขณะเดินไปยังบ้านเขานั้น ความมืดเริ่มปกคลุมพื้นที่ อากาศเริ่มเย็น วีก็เริ่มร้อนๆหนาวๆ จนมาถึงบ้านไม้สองชั้น ซึ่งใหญ่โตทีเดียว คุณป้าเชื้อเชิญให้วีเข้าไปยังห้องโถง แล้วหันมามองยังลูกชาย
เดี๋ยวก้องอยู่กับน้องไปก่อนนะ แม่จะไปช่วยเจ้าดาทำกับข้าว ตามสบายนะหนูวี นี่นั่งเล่นเลยลูก ห้องโน้นก็นั่งได้ เอาไป เข้าไป
คุณป้าบอกเขา แล้วหันหน้ามาบอกวีด้วยหน้าตายิ้มแย้ม พร้อมชี้มือชี้ไม้ ให้เข้าไปนั่งเล่นในห้องด้านใน วีพยักหน้ารับอย่างขอบคุณ และเดินไปยังห้องดังกล่าว ขณะก็รู้สึกวูบวาบเผาๆกับอาการของตนเอง จนเมื่อนั่งลงบนโซฟาตัวยาว จึงแสร้งบีบปลายนิ้วสลับไปมา เพราะมือเย็นมาก เขาเดินเข้ามา และนี่คือสิ่งที่วีพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด คือไม่อยากเผชิญหน้า ไม่อยากถูกถาม ไม่อยากตอบ ไม่อยากอธิบายอะไรทั้งนั้น พอรู้ว่าเขาต้องหาโอกาสที่จะถามว่าทำไม ทำไม และทำไม เขามายืนตรงหน้าแล้ว แต่วีไม่อยากแม้แต่จะเงยหน้ามองเขา หากแต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้ถามในสิ่งที่คาอยู่ในใจ
วี ช่วยบอกเหตุผลหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงไม่ยอมเจอพี่ ไม่ยอมรับสายพี่
ก้องเปิดทันทีเมื่อโอกาสมาถึง ส่วนวีนั่งปรับสีหน้าไม่ถูก เพราะเดาผิดเสียเมื่อไหร่ ขณะเดียวกันก็คิดว่ามีทางเดียวที่จะกลับรีสอร์ทได้เลยตอนนี้ คือลุกขึ้นยืนแล้วสบตา เมื่อสายตาประสานกัน วีก็รีบพูด โดยไม่คิดจะตอบคำถามเขา คือว่า ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอกลับก่อนได้ไหม พรุ่งนี้ต้องพาลูกทัวร์ไปลุยป่า อยากกลับบ้านไปกินยาแล้วก็นอนพักเอาแรงนะคะ วีบอกเขาเสียงเหนื่อยๆและส่งสายตาอ้อนวอนให้ดูน่าสงสาร แต่เขากลับจ้องมองวีเหมือนไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป
บอกพี่ก่อนว่าเรื่องคืนนั้นวียังโกรธอยู่หรือเปล่า
เสียงถามนั้นค่อนข้างเบาเหมือนกลัวคำตอบว่ายังโกรธอยู่ แต่วีก็เฉไฉ คุณก้องฮะ วีไม่ค่อยสบาย เธอบอกแกมขอร้อง และเมื่อเขาจะคิดว่าเธอเบี่ยงเบนเรื่องนี้ก็ช่างเหอะ เพราะเธอรู้สึกไม่สบายจริงๆ ก้องมองวีเหมือนอย่างเชิง แล้วยื่นหลังมือมาแตะตรงใต้คางเบาๆ แล้วเขาก็รู้ทันทีว่าวีไม่ได้โกหก
โอ้โหวี ตัวร้อนจริงๆด้วยอ่ะ งั้นนั่งก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปเอายามาให้นะ
ก้องพูดพร้อมจับไหล่วีกดลงเบาๆ เพื่อให้เธอนั่งลงก่อนจะเดินออกไป วีรู้สึกไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะเริ่มเจ็บคอ เวลาเป็นไข้มันไม่มีกระจิตกระใจจะพูดหรือทำอะไรทั้งนั้น จนเมื่อเขาเข้ามา ยื่นยาและแก้วน้ำให้ และส่งสายตาเป็นห่วง ก่อนจะเดินหายออกไปอีกครั้ง จนวีคิดว่าเขาคงปล่อยให้เธอได้พักผ่อน วีเองก็อยากพักเต็มที่ เลยค่อยๆเอนตัวลง หนุนหมอนอิงบนโซฟายาวนั่น อาการเหนื่อยล้าจากการทำงานตั้งแต่พัทยา และขับมอเตอร์ไซค์มาถึงรีสอร์ทเมืองกาญ มันสะสมจนอมไข้ เมื่อกินยาเข้าไป ฤทธิ์ยาก็เริ่มสั่งให้ร่างกายปิดสวิตช์ทันที จนผ่านไปกี่กัปกัลป์ก็ไม่รู้ แต่เหมือนเคลิ้มๆฝันๆ ว่าเขามานั่งอยู่ตรงนี้ และความจริงคือใช่ ก้องเลื่อนโซฟาตัวสั้นมานั่งตรงหน้าคนเป็นไข้ หากวีถอดวิญญาณออกจากร่าง ก็จะได้เห็นว่าเขากำลังนั่งมองเธออย่างพินิจพิเคราะห์ ก้องพิจารณาเครื่องหน้าคนไข้ไปทีละอย่าง โดยเริ่มตั้งแต่คิ้วเข้มโค้งสวยคู่นั้น แล้วไล่สายตาลงไปยังเปลือกตา ซึ่งกำลังปิดอยู่ และมีขนตายาวเป็นแพ ชวนมองยิ่งนัก แล้วเขาก็ย้อนกลับมาสำรวจความรู้สึกของตัวเอง
รู้ไว้นะวี ว่าเพราะตาคู่นี้แหละที่มันเหมือนกับแม่เหล็กดึงดูดให้พี่เข้าไปหาวี ตาโต กลม และคมมาก และตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันในป่า พี่ก็กลับมานึกถึง แต่ตาคู่นี้ มันเป็นแววตาของเสือ เพราะถ้าเหยื่อสังเกตตาของเสือได้ ก็จะไม่สามารถรู้หรือคาดเดาได้เลยว่าเป็นอารมณ์แบบไหน ความวาว ใสเปล่งประกาย หลอกให้เหยื่อดูเพลินจนถูกขย่ำโดยไม่รู้ตัว และพี่ก็โดนวีขย่ำแล้วรู้ไหม
เมื่อก้องยิ่งมองใบหน้า ซึ่งกำลังหลับไหลอยู่นั้น ก็ยิ่งมีความปรารถนารุนแรง และแอบน้อยใจ ว่ายิ่งคนเป็นไข้ พยายามห่างเหินออกไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดทรมานให้เหยื่อผู้นี้ ก้องเอื้อมมือไปลูบผมซอยสั้นเบาๆ แล้วค่อยๆใช้ปลายนิ้ว แตะลงบนผิวแก้ม แล้วใช้นิ้วโป้งเกลี่ยแก้มไปมาเบาๆ
แก้มนี้ใช่ไหมที่อยากจูบและอยากสัมผัสนักหนา
ก้องไล่สายตาไปหยุดนิ่ง ยังริมฝีปากได้รูปนั่น
ไม่มีใครรู้ดีเท่าพี่แล้วว่าลิ้นของคนไข้เนี่ยหวานฉ่ำแค่ไหน และเพราะทุกอย่างที่วีคนนี้เป็นคนทำให้ จึงทำให้พี่ห้ามใจไม่อยู่แล้ว แม้ว่าจะถูกโกรธถูกเกลียดชังก็ตาม แล้วพี่ต้องทำอย่างไรเพื่อให้แม่ตาเสือคนนี้ให้โอกาสยอมเปิดใจกับพี่สักครั้งนะ
ก้องนั่งปล่อยใจให้ไหลไปกับความรู้สึก แล้วค่อยๆก้มต่ำลงมา จนริมฝีปากสัมผัสจุดแรก คือหน้าผากนวลเนียนและร้อนเผา แล้วไล่ริมฝีปากลงไปยังเปลือกตาซึ่งปิดสนิท แล้วค่อยๆไล่ลงมาตรงสันจมูก และตรงริมฝีปาก ซึ่งริมฝีปากเขาสัมผัสได้ถึงความร้อนระอุของริมฝีปากของคนเป็นไข้ แล้วก้องก็ไล่ริมฝีปากลงมายังจุดสุดท้ายคือปลายคาง และทุกส่วนบนใบหน้าได้รูปนั้น ถูกขโมยจูบไปทั่ว แต่ทันใดนั้น
ก้อง หนูวีเป็นไงมั่งลูก
แม่เดินเข้ามาเพื่อจะดูอาการของวี และโชคดีที่แม่ไม่ทันเห็นว่าเขาแอบทำรุ่มร่ามใส่แขกของแม่ ก้องออกอาการเหลือหลาเล็กน้อย ก่อนจะนั่งยืดตัวตรงเพื่อกลบเกลื่อนพิรุธ
ถ้าได้พักจริงๆ คงไม่เป็นไรครับ แต่พรุ่งนี้มีงานอีก ก็คงต้องรอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก้องรายงานอาการไปตามที่เห็น โดยแม่ไม่สังเกตว่าเขาแอบจับมือคนเป็นไข้ไว้ตลอดเวลา แม่พยักหน้ารับ และเดินออกไป เขาก็รีบเดินตามหลังแม่ไปทันที
คนนี้แหละครับที่ผมเคยเล่าให้แม่ฟัง
ก้องบอกแม่แล้วยิ้ม ซึ่งแม่ก็ยิ้มตอบ
แม่รู้แล้ว แล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไมแม่ถึงรู้ ก็ตอนเจอกัน เห็นลักษณะท่าทางคล้ายที่ก้องเคยบอกแม่ แม่ก็รู้แล้วว่าต้องคนนี้ แต่อย่าเพิ่งบุ่มบามรุกคาดอะไรเลย เพราะดูเขาจะต่อต้านลูกอยู่นะก้อง หรือมีอะไรหรือเปล่า
ก้องได้ยินดังนั้นก็แกล้งเดินไปดูกับข้าว และทบทวนความจำว่าเคยเล่าให้แม่ฟังว่าชอบผู้หญิงห้าวๆอยู่คนหนึ่ง แต่แม่จะรู้เรื่องคืนนั้นไม่ได้ ว่าเขาไปก่อวีรกรรมอะไรไว้ ถึงทำให้เธอต่อต้านอย่างที่แม่เห็นวันนี้